สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะเนาะมาค่ะมากินข้าวงายกับแม่พวงนะคะเด้อมื้อนี้วันนี้แม่พวงตำน้ำพริกอีเก๋ น้ำพริกคุณเก๋น้ำพริกแบบน้ำพริกแบบคนเหนือแม่จ้ะอันนี้ก็ซาบักเขือ แม่พวงต้มไข่นำแล้วก็อันนี้หน่อไม้หน่อไม้มากินกับน้ำพริกอีเก๋ มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันนะคะพี่น้อง วันนี้อาหารอร่อยอร่อย อาหารแบบบ้านๆน้ำพริกอีเก๋นี่ก็แซ่บๆน้ำพริกอันน้ำพริกแบบคนเหนือเพิ่นมาแม่พวงเฮ็ดเองนี่จ้ะนี่ เดี๋ยวก่อนเปิดพัดลมก่อนสิค่ะร้อนๆ น้ำพริกอีเก๋ คู่กับต้มค่ะอันนี้ก็อันนี้ซาบักเขือก็แซ่บๆเด้แม่พวงมักมักกิน เพิ่นซาใส่แคบหมู อื้อ แซ่บทุกอย่างเลย อืม ไข่ต้มเราก็กินกับน้ำพริกอีเก๋นี่ สีสันเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ อื้อแซ่บคัก แต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ เมนูมะเขือ <laughs> อันนี้คู่กับอันนี้ แซ่บ คันเราเด็ดน้ำผักบุ้งแฮ่งแซ่บ ผักบุ้งผัดผักบุ้งผัดน้ำมันหอยกินคู่กันแซ่บแซ่บ อืม มันจะเย็นด้วยพัดลม อืม อร่อย ผัดแคบหมู อันนี้คุยเงี้ยๆนัวแรง อันนี้ก็นัวแรง มันเป็นบักเขือกรอบเลยพี่น้อง เพิ่นเอามา หั่นบางๆ อันนี้ก็บักเขือกรอบ อืม หิวมากไข่ต้มใส่น้ำปลาก็แซ่บพี่น้องเอาข้าวร้อนๆจ้ำเนาะ <laughs> โอ้ยเผ็ดอีกตัวล่ะ แดงจึ่งครึ่งบ่เป็นแดงนะพี่น้อง เผ็ดแต่อร่อย เขาก็สิเบิดกล้อง ถ้าเรามีกับข้าวอร่อยถูกปากนะ มันน่าจะเปลืองข้าว อันนี้เพิ่นซาบักเขือใส่อันแคบหมูเด้มันนัว จ้ำกันพริก สุดแล้ว เอาล่ะค่ะสำหรับเช้านี้คลิปนี้เนาะค่ะเนาะแม่พวงก็อิ่มแล้วนะคะเนาะมากินสู่พี่สู่น้องบ้านเราคือเก่านะคะเนาะก็มีอั่น ซามะเขือค่ะแล้วก็น้ำพริก อันนี้เพิ่นเอิ้นน้ำพริกอีเก๋เด้อค่ะเด้อคนเหนือเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่พวงต้มไข่สามหน่วย อันนี้หน่อไม้มากับน้ำพริกค่ะแซ่บแซ่บค่ะกับข้าวแซ่บกินข้าวกับเปลืองเปลืองเนาะค่ะเนาะ แม่พวงขอบคุณหลายๆนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะที่ที่เข้ามาให้กำลังใจและมากดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พวงนะคะเนาะแม่พวงก็ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสำหรับวันนี้แม่พวงขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ